สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา ดินเล่นเกมเฟรนช์ฟรายชีสกันนะคะ อย่างแรกตอนนี้ เราก็จะ
มาทำอะไร
พูดก่อนนะคะว่าเฟรนช์ฟรายชีสเนี่ยรู้ไหมว่าทำไมเขาต้องเรียกเฟรนช์ฟรายชีส เพราะว่า ตอนดินที่ใครดิน ผิดอะมันก็จะมีชีสออกมา
มันก็จะเฟรนช์ฟรายกระจาย
แล้วมันก็จะมี เฟรนช์ฟรายก็จะกลายเป็นดอกไม้สวยงามเลย
เดี๋ยวเอามาเริ่มกันเลย
อย่างแรกเราต้องเอาหน่อยอะ เอาหน่อยอะ
เอาไม่ค่ะ โอ้
หน่อยอะ
พี่นาย
เย้ เอาหน่อยอะ
เดี๋ยวสิพี่นาย
เอาหน่อยอะ
พี่นาย
เอาหน่อยอะ เอาหน่อยอะ เอาหน่อยอะเอาหน่อยอะ เอาหน่อยอะ เมื่อกี้สวยมาก
กระจาย
หนูยังไม่ได้เลย